Wait what? นี่มันอะไรเนี่ย เฮ้ยเฮ้ย อะไรอะ What the fuck ที่นี่คือที่ไหนอะเนี่ย โอ้โห นี่ผมกดเข้า DLC มาเจออย่างนี้คืออะไรวะ มีปุ่ม continue อยู่ แต่ไม่อยากกดอะ เฮ้ย กดจะเป็นยังไง อันนี้จะเปลี่ยนไปไม่ต้องกดก็แล้วกันนะ อ่ะ
Keep in mind that this DLC pack is
แล้วซับไตเติลผมหายไปไหนวะ กดเปิดอยู่นะ เอาเมื่อกี้คืออะไรวะ นี่ผมเพิ่งเข้ามาเนี่ย DLC เนี่ยไอ้พวกนี้ผมไม่เคยเล่นนะเนี่ยทำไมมันปลดล็อกให้ผมวะ ก็ โอเคกราบสวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะ วันนี้ผมนำนะรายการ PUD TV กันที่เคยผมนะในเกมที่ชื่อว่า Five Nights at Freddy's Help Wanted DLC ครับผมนะ ก็ โอเค เราจะไปเล่นอะไรกันก่อนดีฮะทุกคน โอ้โห ไอ้นี่อีกแหละ คือไอ้นี่ผมมีประเด็นเยอะมากเลยครับผมนะ คือไอ้คลิปไอ้เนี่ยโหมด hard ไอ้ตัวเนี้ย ไอ้พัดเบบี้เนี่ย ไอ้ตัวนี้เลยเว้ย คือแบบมันทำผมเสียเวลาแบบโคตรเสียเวลา แล้วผมก็เมื่อยมือจัดอะกดคลิกแบบเมาส์จะพังอะอันเนี้ย คือไอ้นี่แบบยากที่สุดแล้วผมบอกเลยยากมากเลย โอ้แล้วมันเอามาด่านแรกเลยประเด็น โอ้โหไอ้นี่ตอนมันฆ่าเรามันจะเตือนอีกไหมเนี่ย โอ้โหนี่อะไรอะ โหมด hard เหรอ ยังจะมีโหมด hard อีกเหรอ โอ้โห โหมด hard หายไปเลยฮะ เฮ้ย ไป คืออะไรวะเนี่ย Pushkin Peach What the fuck อะไรวะเนี่ย ดูที่มันได้ทำอะไร <laughs> เหมือนเดิมเลยฮะ โอ้ มีอะไรวะเนี่ย โอ้ อะไรวะเนี่ย ไป โอ้โห ดูมัน โอ้โห แล้วมันเป็นแบบวอลโหรอบเลยอะ เสียงอะไรวะน่ะ เจอละ เอาแบตหมดด้วย เรียบร้อย
Give us something good to eat.
คุมตาลว่ะ อะไรของมันวะ แล้วมาเล่นยังไงวะเนี่ยทุกคน โอ้โห โอ้ยหน้าเอ็น จีซัด อุ้ย เฮ้ยเฮ้ยผ่านแล้วทุกคนโอ้โห โอ้โหโคตรนานอ่ะทุกคนบอกเลยเมื่อกี้กี่นาทีวะเนี่ยโอ้โห30 นาทีโอ้โห เหลือจะเชื่อโอ้นี่อะไรเนี่ย ลูกดอก ปลาใส่ใครอ่ะ โอ้ เมื่อกี้ตอนผมอยู่นิ่งนี่คือผมแบบอันนี้มันตี 5นะมันตี 5อะไรแล้วก็ไม่รู้อ่ะ ผมเมื่อยมือแล้วคลิกจนเมาส์จะพังอยู่แล้วโอ้โห ผ่านสักที ผมปล่อยเลยอ่ะผมปล่อยมือเลยอ่ะเออ โยนไปไหนอ่ะ อุ้ย มุกแตกได้ อ้าว หมดละโอเคเปิดไป โอ้ ว่าจะผ่าน อะไรวะเนี่ย ช็อกโกแลตนะโอ้โหไป โอ้โหนานเกินนานชิบเป่งเลย ด่านต่อไปโอ้ Pirate Light โอ้โหน่าจะง่ายแล้วลองดูดิ Choose the target Pirate Light คลิกซ้าย choose the target แล้วก็อ๋อทำคะแนนให้ไม่มากที่สุดโอเคได้เฮ้ยเดี๋ยวถือว่ามันดูคุ้นนะเดี๋ยวลองดูก่อนนะฮะ มันคุ้นหรือเปล่า เฮ้ย
Welcome
เดี๋ยวมานึง อันนี้มันเหมือนมันเป็นมินิเกมในนี่ฮะ Security Breach อะ ใช่ปะวะเออไม่ใช่คนละเกมคนละเกม
aboard Captain Foxy, sir.
น่าจะผิดเกม
You can help me with this here adventure by shooting the target with that hand cannon.
มันเป็นแฟนเกม อะที่ผมจำได้ อย่างนี้เลยคล้ายๆกันเลย
Do your best, or I'll send you to Davy Jones's locker.
ไหนวะ โอเค
For your safety, keep your hands inside the ride at all times,
โอ้โห
or you'll end up like
ยิงอะไรอ่ะ ยิงอะไรนี่ยิงดาวเหรอเอายังไง
Ahoy! Set sail for treasure!
เพิ่งเริ่มไม่เห รอ อ๋อ นี่ไงนี่ไงนี่ไงถ้าผมยิงหมดทุกอย่างอ่ะมาดิ400นี่คืออะไรเอาผมทำ high score ได้แล้วเหรอ หรือ high score มันเท่าไหร่ หมื่นหรือพัน ถ้า400นี่มันจะง่ายไปป่าวะ
Batten down the hatches and storm the ruins!
ปุ๊บปั๊บปั๊บแปะ โอเคเรียบร้อย ยังไงต่อ อ้าว หมดแล้วไม่ใช่ไง เฮ้ยโบนัสโบนัสโบนัส หมดยังยิงให้ทันด้วย เสียงใครมันโหยหวนเลยวะ โอ้โหไม่ทันว่ะ ยิงครบปะเนี่ย
This be no normal storm. It be the Kraken!
ปลาหมึกปลาหมึกยักษ์ ปั๊บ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  เรียบร้อยหมด ร้อยมีโบนัสอีกไหมเนี่ยเล็งรอละ
Take that, you scurvy mongrel!
พันคะแนนละ เฮ้ย ยิงวืดคือหายเลยเหรออ๋อเมื่อกี้ไม่ได้วืดเหรอเมื่อกี้โดนเหรอ ไกลขนาดนั้นเรียกว่าโดนอีกเหรอโอ้ยมา เฮ้ยโอ้โหใครจะไปยิงทันวะ ออกไปแล้ว จบแล้วมั้งเนี่ย เออสนุกดีนะทุกคนโหมดนี้ เองนะก็ไม่เครียดเป็นโหมดเมื่อกี้ เอออะไรวะเนี่ย อุ้ยไอ้การ์ดที่มันคุ้นๆเนี่ยอันเนี้ย Security Breach มันเอาไปใช้เหรอ reuse เหรอ
Ghost pirates! Scallywag.
ยิงไปเนี่ยโอ้โหยิงไม่ทัน
Shiver me timber.
เท่าไหร่นี้เร็ว high score
The real treasure was friendship all along. Happy birthday!
จบแล้วเพลงขึ้น เรียบร้อย
Let's see how you did.
นี่คะแนนผม อ๋อทำให้สูงสุดตรงนี้เหรอใช่ไหม เอ้า ชนะแล้วเหรอ เอ้าชนะแล้ว ถามจริงมีแค่นี้จริงเหรอหรือทำให้สูงที่สุดถึงจะชนะแต่ทำไมมันพาผมไปหน้านี้วะมันก็หมายความว่าผมชนะอะเดี๋ยวถ้าผมเล่นโหมดนี้จบปุ๊บก็คือถ้าเกิดอันนี้มันปลดล็อกแสดงว่าผมชนะแหละ เออเนี่ยอันเนี้ย แต่เดี๋ยวลองดูกันนะ ว่าผมชนะเปล่าในโหมดเนี่ย ให้ดูเซ WAD move มา corn maze ฮะมันคือเขาวงกตข้าวโพดฮะโอเคไป WAD เดินแล้วก็กดคลิกขวาซ่อนอ๋อซ่อนในป้ายได้ด้วยเหรอ แล้วก็ ไฟล์ the key อ๋อหากุญแจเพื่อออกโอเคไป ให้ดูสิ โหมันเปิดมาก้มเลยวะ โอ้โหแล้วดูพี่แกเดินตอนไง เมื่อกี้ไม่ใช่คลิกขวาเอาคลิกซ้ายเหรอ อ้าวดูผิดเหรอเนี่ย มันเหนื่อยได้ขนาดนั้นเว้ย ปุ๊บโอ้ย <laughs> ชิว จะเดินช้ามากเลยทุกคน เออว่ะ เฮ้ย โอเคไม่มีอะไรเสียงลมไม่เฉย อุ้ย ไปดีกว่าเสียงอะไรวะโอ้นี่กูเอ้าจบแล้วนี่ มันร้องเพลงแล้ว เอาหากุญแจเจอแล้วเนี่ยออกได้เลยปะเนี่ย ไม่ได้ ออกทางไหนวะเนี่ยนี่คืออะไรอ่ะ ไม่ใช่ทางออกเหรอ ชิด ไม่ไรผมเป็น juke master ไม่ต้องห่วง เฮ้ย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 จุ๊บ โอ้ย พอเราออกได้เลยโอเคไป รู้ละ pattern ยังกับคนละเกมมาบอกเลยโหกราฟิกมัน up ขึ้นนะเนี่ย เออ DLC กราฟิกมันสวยขึ้นนะ เออวันที่26นี่น่าเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเสียงอะไรวะเพราะวันที่26เนี่ยกราฟิกของเกม Security Breach น่าจะสวยมากเลยนะผมว่างั้น เออเพราะมันกราฟิกมันเหมือนคนละเกมมาเลยนะดูดิ เฮ้ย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  โอ้ย ใครมันบินผ่านไปวะ โอ้เสียงเดินดังมากเออแป๊บนึงนะ เฮ้ย อะไรแดง อะไรแดง อันนี้ดี มา อ๋อต้องหาให้ครบ3กุญแจเหรอโอเครู้เรื่องไปก็ไปเลยครับเฮ้ย ปุ๊บอย่ามัน jump scare อยู่นะ ปุ๊บ ปุ๊บ <laughs> โอ้โห อย่ามา jump scare นะแต่คือผมมาไกลแล้วไงประเด็นอุ้ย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 อย่างนี้ด้วย โอ้โหใจจะวายตาย โอ้โหอีกาน่ากลัวกว่าฟ็อกซี่เลยจะเชื่อ ใครมันเดินวะเสียงโคตรดังอ่ะ ผมอยู่ผิดที่อ่ะเนี่ย ฮึบ โอ้โห Holy Crow ไปไปไปเฮ้ย ยังไปไหนก็ไป โอ้โห อะไรวะเนี่ย กุญแจอีกอันนึงอยู่ไหนวะ เฮ้ย อีกาอีกไหมเนี่ย เลยมุกอีกาอีกไหมเนี่ย ทีนี้บูทใหม่ไม่ใช่อะไรไม่ใช่อีกาละ โอ้ย อะไรวะเนี่ยเอ้ยชิบหายละ โอ้ ปั๊บโอ้ยโอ้ยเกือบตาย วิ่งไม่ได้ด้วยประเด็นดูพี่แกเดินโคตรช้า เฮ้ย อ๋อ กุญแจตามสีเหรอใช่ไหม ฮะ เดี๋ยว เอาไม่ได้หาครบทุกดอกเหรอ What เออผมว่ามันมี Easter egg อะไรเยอะมากเลยฮะเออตั้งแต่ไอ้เมื่อกี้แหละด่านเมื่อกี้ ที่มันให้เรายิงอ่ะทำให้คะแนนสกอร์ได้สูงสุดจะเกิดอะไรขึ้นเออคือแบบ มันมีอะไรเยอะเลยฮะ โหมดนี้ โอ้ในลองใครดูดิ อันนี้ก็เขาเรียกว่าอะไรนะอันนี้ก็ถ้าเกิดเราหากุญแจครบเนี่ยทั้งหมดเนี่ยมันมีสีด้านใช่ไหมผมว่าน่าจะมีสี่สีอ่ะเออ น่าจะมีสีเหลืองน้ำเงินแดงเขียวแล้วมั้ง เออผมว่าน่าจะประมาณนั้นถ้าเกิดเปิดครบเนี่ยจะเป็นยังไงเออแต่ผมว่ามัน เราเสียบปุ๊บแล้วเราไม่เดินออกได้ไหมน่าจะได้นะเออว่าประตูตรงกลางตรงไหนสักที่หนึ่งมันน่าจะเปิดแหละเออก็โอเค เดี๋ยวค่อยมาดูต่อแล้วกันนะ ว่ามันจะมีอะไร แต่ก่อนอื่นโหมด hard นะ ดูดิว่าผมชนะจริงหรือเปล่าฮะ ปึ๊ บ
Keep in mind that this DLC pack is nothing more than a festive holiday-themed add-on,
อ่ะ หรือต้องเล่นให้ครบหมด
which has absolutely no hidden intent or purpose.
ใช่ ปะ
So have fun.
เล่นให้ครบหมด แต่มันปลดล็อกให้ผมแล้วนะหมดเนี่ย เนี่ยปลดล็อกหมดแล้ว อ๋อด่านนี้ปะ อันนี้ปะ เออต้องเล่นด่านพวกนี้ให้ครบหมด น่าจะใช่นะผมว่า โหแต่ hallway นี่คืออะไรวะเนี่ย จีซัดกังฟู โอเคฮะ ตอนนี้ผมก็อัดคลิปมาน่าจะสักประมาณ 40 กว่านาทีได้แล้วฮะ ก็ โอเค ถ้าชอบคลิปนี้ก็ลืมกดไลค์ กด subscribe กดแชร์ผมด้วยผมนะสำหรับเกมนี้ก็สนุกใช้ได้ เอออะไรวะนะ โอ้ what เออเกมนี้ก็สนุกใช้ได้เลยนะ โอ้โห คือแบบเป็น DLC ที่สนุกนะ เออ สนุกนะผมว่า ถ้าเกิดตัดไอ้ด่านนี้ออกอะเนี่ยตัดด่านเนี้ยเออ ตัดออกอะสนุกมากเลยเว้ย นั่นเป็นอะไรวะนะ ผมต้องลองมาเดินมาถึงวะเนี่ย เออ ผมนึกว่า DLC นี้มันจะไม่สนุกนะ ผมว่าสนุกสนุกดี เออ ก็ว่าอยู่ทำไมบางคนก็ถึงติดกัน สนุกดีฮะ มันมาก เพราะมันมีแบบให้เราเคลียร์อะไรเนี่ย ไอเนี้ยกับไอสองอันเนี้ยน่าสนใจมากฮะ เออ พวกนี้ก็ไม่ค่อยน่ากลัว น่ากลัวตรงไออีกา เออ แล้วพวกนี้น่าจะมีEaster egg อะไรอีกซ่อนอยู่ก็ได้ ใครจะไปรู้ เผลอๆไอ้ด่านแรกอาจจะมีก็ได้ฮะ เดิมแหละ อะไรวะนะแฟรงเกนสไตน์ผมต้องรอมันไหมก็ต้องรอมันใช่ไหม โอเค ได้ รอก็รอ ลูกอมมาเพื่อน มันเดินมาแล้ววะ เฮ้ย ผมโดนอะไรปะเนี่ย
1 hour later.
เองต้องการอะไรวะเพื่อน โอเคป่าวะ เฮ้ย ทำไมไฟสีม่วง ไอ้สีม่วงนี่มันบ่งบอกถึงไอ้วิลเลียมอัฟตันแล้วเนี่ย โอ้โห
2,000 years later.
เออ ไป จบ แค่เนี้ย